ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวภาคนี้นะครับจะมาสอนวิธีการทำเครื่องคัดแยก item นะครับ หลังจากครั้งก่อนนะครับ เราได้ทำไอลิฟต์ขน item นะครับ ขึ้นไปข้างบนแล้วเรียบร้อยนะครับ คือ ไอ้รางเนี่ยมันจะต้องอยู่ข้างบนใช่ป่ะ แล้วไอตัวประมวลผลแบบในการคัดแยกส่ง item ไปนู่นนู่นนี่นี่นั่นมันจะต้องอยู่ด้านล่างใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำลิฟต์ นะครับเพื่อส่ง item ขึ้นไปข้างบนแล้วให้มันขึ้นไปตามท่ออะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันนี้นะจะเป็นเครื่อง ขนาดแบบกระทัดรัดค่อนข้างจะที่สุดนะครับ มันทำงานได้ยังไงนะครับ เรามาดูนิดนึงนะครับ อันดับแรกนะครับ เรามาด้านบนก่อนนะครับ บันไดค่อนข้างเสียว ปุ๊บมาตรงนี้นะครับ อย่างเช่นนะครับ สมมุตินะครับบล็อกดินมันมานะครับอืดนะครับ มาจุดที่ตรงนี้ปุ๊บ ตรงนี้จะเป็นตัวดูดถูกต้องป่ะครับ ถ้าเกิดเราคลิกขวาดูนะครับ ก็คือสังเกตว่ามันจะมีบล็อกดินอยู่ใช่ไหมฮะมีบล็อกดินอยู่ ซึ่ง บล็อกดินใช่ไหมครับ มีหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งอันอะไรประมาณนี้ คือมันถูกจองหมดทุกช่องแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าสมมติบล็อก cobblestone มาอืดปุ๊บ เอ้ย มันดูดไม่ได้นี่ เพราะมันเต็มใช่ไหมครับ เพราะมีบล็อกดินจองอยู่แล้วใช่ไหมครับ มันก็เลยดูดไม่ได้ มันก็ดูดได้แค่บล็อกดินใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเกิดสมมติcobblestone มาอืด อุ้ย เมื่อกี้พูดอะไรวะ เอาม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 าถ้าบล็อกดินมาอืดปึ๊บใช่ป่ะ เอ้ย มันดูดได้นี่ใช่ป่ะ บล็อกดินมันสามารถมาช่องไหนก็ได้ ช่องนี้ก็ได้ใช่ป่ะ ช่องนี้ก็ได้อะไรเงี้ย ช่องนี้มันก็ว่าง นี่ก็ว่าง นี่ก็ว่างใช่ไหมมันก็บล็อกดินมันก็ดูดฟวบเข้ามาใช่ป่ะฮะ แต่ถ้าเกิด cobblestone มาอืดปึ๊บมาตรงนี้ปึ๊บ เฮ้ยดูดไม่ได้นี่ โอ้ มีบล็อกดินเต็มเลย โอเค ไม่ดูดก็ได้ แล้วมันก็ดูด มันก็ส่งไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งบล็อกดินนี้นะครับ เป็นจำนวนที่ว่า พอเหมาะสมนะครับ ก็คือตอนเนี้ยมันมีทั้งหมดเท่าไหร่1 2 3 4 4บวก18 18 19 20 21 22ใช่ครับ22 ตอนนี้มี 22 อัน คือตอนนี้มีบล็อกดินใน hopper 22 อัน ถ้าเกิดบล็อกดินใน hopper มี 23 อันเนี่ย มันจะส่งกระแสไฟฟ้าไปได้ 2 บล็อกนะครับ ก็คือถ้าใครไม่รู้เรื่องนะครับ ให้ไปดูคลิปสอนวิธีการใช้ redstone comparator นะครับ ไอ้ redstone comparator เนี่ยก็คือที่บอกไปมันจะเป็นอุปกรณ์ในการตรวจสอบว่ามี item ในเนี้ยมากน้อยเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะฮะ พอมาตรงนี้เสร็จปึ้มใช่ไหมสมมุติ โดดลงมาตรงนี้แล้วกันปักปัก พอมาตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับ สังเกตพอมันถูกดูดมานะครับ พอ hopper มันถูกดูดมานะครับ สังเกตว่าตูด hopper มันจะเสียบเข้าบล็อกตรงนี้นะครับ ซึ่งบล็อกตรงนี้จริงๆแล้วมันไม่ได้มีผลอะไรก็คือว่า ให้มันไม่ส่ง item ไปไหนเข้าใจไหมฮะคือถ้าตูดมันเสียบลงข้างล่าง มันก็จะส่ง item ลงข้างล่างเลยถูกต้องป่ะครับ เพราะฉะนั้นคือต้องให้มันหันไปด้านไหนก็ได้ ให้มันหันตูดไปด้านไหนก็ได้ ซึ่ง หันไปทางด้านนี้มันเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดอะไรประมาณนี้ แต่จริงๆอ่ะให้ตูดหันไปทางไหนก็ได้ที่ว่ามันไม่ได้จิ้มลงด้านล่างนั่นเองนะฮะ คราวนี้พอมันบล็อกมันเสียบมาตรงนี้เสร็จใช่ไหมฟึบ อ้าวมันส่งไปไม่ได้นี่เพราะว่ามันไม่ใช่แบบเป็นบล็อกที่แบบพวกเก็บของแบบพวก chest อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับมันเก็บของไม่ได้นี่ใช่ไหมมันก็จะหยุดการส่งของ item ทั้งหมดที่มันถูกดูดในรางก็จะมาอยู่ในตัวนี้นะครับพอในตัวนี้เสร็จตอนนี้มีทั้งหมดเท่าไหร่ตอนแรกมี1 2 3 4 18 19 20 21 22มีทั้งหมด22อันใช่ไหมครับ22โอเคไฟมันยังไม่มีนี่ไฟมันไปได้แค่บล็อกเดียวใช่ไหมแต่พอไปได้23บล็อกปุ๊บใช่ไหมครับมันจะมาบล็อกที่2ใช่ไหมครับพอมาบล็อกที่2เสร็จ บล็อกที่2มันก็ติดพอบล็อกที่2ติด redstone repeater มันก็ติดด้วยเช่นกันพอ redstone repeater ติดปุ๊บ redstone torch ก็ดับพอ redstone torch ดับ hopper ก็จะทำงานคือ hopper มันจะมีเงื่อนไขหนึ่งก็คือ hopper อ่ะมันจะทำงานต่อเมื่อไม่มีไฟฟ้ามาอยู่ใกล้ๆมันนั่นเองนะครับถ้าสมมุติแบบมีพวก redstone comparator เอ้ยถ้ามีพวกแบบ redstone torch lever อะไรประมาณที่ว่ามันส่งกระแสไฟฟ้าให้ไอ้ hopper เนี่ย ถ้า hopper มีกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันจะหยุดทำงานนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคือทำไมถึงต้องมีการหยุดหยุดตลอดแบบเดี๋ยวมีหยุดเดี๋ยวให้ดูดเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวดูดนะครับถ้าสมมติจะเกิดอะไรขึ้นถ้าสมมติตรงเนี้ยมันไม่มีไฟนะครับมันไม่มีไฟมันจะเกิดอะไรขึ้นไอ hopper ตัวนี้นะครับมันก็จะดูด item ออกจากตัวกรอง item นี้หมดพอดูดออกหมดปุ๊บใช่ไหมมันก็ไม่มีบล็อกดินอยู่ข้างใน พอมันไม่มีบล็อกดินอยู่ข้างในปุ๊บมันก็จะดูดบล็อกอะไรก็ได้ถูกต้องไหมครับซึ่งตอนนี้เราก็คือวางตำแหน่งไว้ดีแล้วอะไรประมาณเนี้ยคืออย่าดูดอะไรคือ อันเนี้ยเป็นจำนวนตั้งฐานอะไรเงี้ยอย่าให้มันดูดเยอะมากกว่านี้นะครับ ถ้าดูดเยอะกว่านี้ปุ๊บมันก็จะไม่มีแบบแม่แบบเข้าใจป่ะมันก็จะดูดอะไรไม่รู้มั่วหมดอีลุงตุงนางเขาเนี่ยบล็อกข้อมูลโอ้โหแบบยังไง cobblestone gravel อะไรอย่างงี้มันจะผสมกันมั่วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็คือ ต้องมีการแบบสั่งให้มันหยุด แล้วก็ดูดหยุดดูดบ้างอะไรประมาณนี้เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวดูดอะไรอย่างนี้นะครับ อย่างเช่นสมมุตินะครับตอนนี้ ไอ้ตัวนี้นะครับตัวนี้มีเท่าไหร่ตอนนี้มีทั้งหมดเท่านี้ใช่ไหมครับขี้เกียจนับแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะบล็อกดินใส่เข้าไปนะครับพอบล็อกดินใส่เข้าไปปุ๊บใช่ไหมไฟฟ้ามันก็มีไฟนี่มันมีบล็อกเยอะนี่มันก็ส่งมาที่นี่ปุ๊บใช่ไหม redstone torch ก็ดับพอ redstone torch ดับปุ๊บมันก็เริ่มทำการดูด item ดูดมาที่ตัวนี้ปุ๊บใช่ไหมฮะดูดมาที่ hopper ตัวนี้ปุ๊บใช่ไหมครับ แล้วก็มาไว้ที่หีบ แล้วก็ถูก hopper ดูดเข้าไปอีก แล้วก็มาเก็บไว้ใน minecart with chest นะครับแต่หลายคนก็จะถามว่าทำไมตรงนี้ถึงจะต้องเป็น chest ทำไมไม่เป็น hopper เลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากตรงนี้เห็นไหมครับ มี redstone torch อยู่ ถ้าสมมติเราเอาไอ้เนี่ยเราใช้ hopper แทน chest ตรงนี้นะครับ hopper มันจะไม่ทำงาน เพราะเนื่องจากว่า redstone torch เนี่ยมันจ่ายไฟให้ hopper ใช่ไหมฮะ คราวนี้พอ hopper มีไฟมันก็ไม่ดูด เอ้ยมันก็ไม่ทำงาน แล้ว item ก็ค้างแงกวงจรพังถลักทลายระเบิดตุ้ม นะครับ อันนี้เวอร์ไปนะครับ ก็คือว่า chest มันจะไม่มีผลต่อพวกแบบ คือเข้าใจป่ะ ทำวงจรให้เล็กที่สุด เพราะฉะนั้นแบบมันก็แบบมีไฟชนกันบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจก็กลับไปดูพยายามเข้าใจหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะนี่เป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนนะครับ เราจะมา โอเคไอ้เครื่องนี้ใช่ไหมไอ้เครื่องนี้ เครื่องแรกของเราดูดบล็อกดินใช่ไหมครับส่วนเครื่องที่2เราก็จะทำให้มันดูด cobblestone เครื่องที่3ดูดอะไรก็ตั้งไปตั้งไปตั้งไปไล่ไปเรื่อยๆตามที่เห็น เป็นอาคารนี้ครับก็คือแบบอะไรดูดบล็อกดินบ้าง cobblestone บ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ คือต้องบอกเลยว่าทำใจคือเนี่ยหนึ่งอันไอ้เครื่องบองบองเนี่ยหนึ่งแถวเนี่ยชวบตรงเนี้ยก็คือดูดหนึ่งอย่างคือหนึ่งเครื่องหนึ่งนาทีนั่นเอง หนึ่งเครื่องหนึ่งนาทีอันนี้จะเป็นแบบประยุกต์นะครับมั่วๆนะครับวงจรมั่วๆเอาเองมันก็เลยได้เป็นอย่างนี้มีไฟกระพริบปิ๊บมีเสียงดนตรีติ้งติ้งติ้งอะไรด้วยนะครับเห็นไหมฮะมันก็จะเรียงไปเรื่อยๆอย่างนี้คืออันนี้ก็ต้องทำใจอ่ะคือแบบเหนื่อยหน่อยแต่คือเราก็ทำ item ในสิ่งที่เราแบบดูดเยอะมากที่สุดแบบอยากเก็บมากที่สุดก่อนอย่างเช่นข้างในบ้านใช่ไหมมันก็จะมีบล็อกดินนี้ใช่ไหมมันก็เยอะใช่ไหมฮะ cobblestone นี่ก็หลายคนก็จะมีปัญหาเลยบางคนเนี่ยโอ้โหแบบไปถ้ำอย่างเงี้ย ก็โยน cobblestone ทิ้งอะไรประมาณนี้บางครั้งมันก็อาจจะมีค่าอะไรประมาณนี้นะครับแต่อันนี้คือมันก็ค่อนข้างเยอะจริงๆอ่ะรถด้านหลังเนี่ยอาจ รู้สึกใส่เข้าไปเกือบ50คันหรือไม่เยอะไป กี่คันแล้วไม่รู้เกือบ20คันแล้วมั้งประมาณนี้นะครับคือมันใส่ไปเยอะมากซึ่งไอ้ด้านหลังอย่างที่บอกไปว่าไอ้ตรงด้านหลังเนี่ยมันเป็นจุดอ่อนไม่เหมาะสำหรับทำใน multiplayer นะครับควรเหมาะที่จะทำ ใน single player เท่านั้นคือเราเป็นคนดูแลคนเดียวอะไรประมาณนี้ไง แล้วรู้ไหมถ้าสมมุตินะ มันมีคนมาเกรียนใช่ไหมถ้าในเซิร์ฟเวอร์หรือถ้าเล่นในซิงเกิลเนี่ยแล้ว creeper เข้าไปอยู่นะแล้วมันระเบิดนะคิดสภาพที่มันจะเกิดอะไรขึ้นโอ้โหคลัง item ระเบิดเถิดเทิงเหมือนแบบคลังอาวุธนิวเคลียร์ระเบิดนะครับ item ทุกอย่างนี่คือไปหมดเลยนะครับแล้วคราวนี้ก็คือ ซวยเลย โอเคเอา cobblestone ออกมานิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้พอออกมาปุ๊บเห็นไหมครับมันก็เติมให้อัตโนมัติเพราะว่า item ทั้งหมดเนี่ยที่เก็บจริงๆอ่ะเยอะจริงๆอ่ะมันจะอยู่ที่ Minecraft Big Chest ด้านหลังนั่นเองซึ่งอันนั้นจะเป็นจุดที่เก็บ item ที่สำคัญที่สุดแล้วก็เป็นจุดอ่อนที่สุดด้วยเช่นกันนะครับ โอเคนะครับเราก็จะมาดูเราก็จะมาดูวิธีการทำกันนิดนึงนะครับอันดับแรกเราก็ต้องตั้งถิ่นฐานก่อนซึ่ง โอเคเราจะทำให้มันสวยๆนะครับปึ๊บปึ๊บ ตัวนี้ต้องเป็นบันได ปึ๊บถ้าเป็นบันไดคือมันเหมือนแบบว่า cobblestone มันปิดนะครับแต่จริงๆแล้วมันคือบันไดกลับด้านนั่นเอง แล้วทำไมถามว่าไม่ใช่ cobblestone นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าถ้ามี cobblestone หรือมีบล็อกอะไรมาอยู่บนหีบมันจะทำให้ไม่สามารถเปิดกล่องได้นะครับ Crafting table อยู่ไหนฮะ ตายละลืมไม่เป็นไรครับสมมุติว่าอันนี้ โอเคคือเราก็ต้องทำบันไดตลอดทางนะเพื่อความสวยงามตามที่เห็นด้านในนะครับ พอมาตรงนี้เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมฮะ ให้เรานำ hopper หนึ่งอันนะครับคลิกขวา คลิกขวาแล้วก็กด shift นะครับแล้วก็คลิกขวานะ โอเคแล้วเราก็วางรางรถไฟไปนะครับแต่ขอบอกนิดนึงนะพอดีอันนี้ได้คือเวลาเราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องดูอ้าวดูดแม่งเข้าไปเฉยเลย เวลาเราจะทำไอ้เครื่องเนี่ยเราอาจจะต้องดูทิศทางนิดนึงนะอย่างเช่นถ้าสมมุตินะบางครั้งเนี่ยเราวางปุ๊บใช่ไหมโอเคไปด้านนี้เราสบายใช่ไหมครับแต่มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดสมมุติเรา เกิดสร้างเครื่องด้านนี้ใช่ไหมเราสมมุติสร้างเครื่อง สมมติ hopper นะฮะ สมมติเครื่องด้านนี้เอาคงคิดภาพออกนะโอเคสมมติเราสร้างด้านนี้ใช่ไหมแล้วเราวางรางรถไฟไปป้าบใช่ไหม แล้วเราวางลงไปใช่ป่ะครับ ตรงนี้มันไม่กันเนี่ยเห็นไหมไอ้ด้านหลังเนี่ยมันอันตรายเพราะมันไม่กันเพราะฉะนั้น มันก็อาจจะทะลักทะลวงออกมาได้ถ้ามันออกมาก็ซวยนะครับเอาทุบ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 แต่ถ้าเกิดสมมติใครที่จำเป็นที่จะต้องสร้างในทิศนี้จริงๆนะครับก็โอเคทุบไปก่อนนะครับแล้วก็วางไป วางรางไปใกล้ๆแล้วก็ทุบรางออก แล้วก็วางไปรางรถไฟมันก็จะเป็นในรูปทิศนี้นะครับคืออันนี้บอกสำหรับบางคนที่แบบ ทิศไหนวะ อันนี้บอกเฉยๆเผื่อแบบบางคนอยากสร้าง ไอ้เครื่องคัดแยกเนี่ยในทิศ ตะวันออกตะวันตกนะฮะ แต่อันนี้คือได้เล็งไว้แล้วไงคือรู้ว่าปัญหาวันนี้มันจะต้องมี ถ้าใครไม่เข้าใจก็ช่วยทำความเข้าใจนิดนึงนะครับรู้ในทิศตะวันออกตะวันตกด้วยนะครับพระอาทิตย์ขึ้นก็คือทิศตะวันออกนะครับตกก็คือทางนู้นนะครับ ชิบหายละเอาใหม่ ไอ้เครื่องเนี่ยโอเคทำเหนือใต้โอเคจงเข้าใจแล้วกันว่าทำไมถึงต้องทำทิศนั้นโอเคครับวางไปนะครับเราจะไม่เสียเวลาแล้วครับเราเงิบแล้วครับเมานะครับ ทำอย่างนี้นะครับ นี่อะไรเนี่ยกล่องเปล่า โอเคครับคราวนี้พอเรามีอันนี้ทำอันนี้เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับเราก็ แป๊บนึง Minecraft with chest ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนะครับพอมีรางตรงนี้เสร็จตามที่ได้ดูจากคลิปก่อนอันนู้นนะครับก่อนที่ทำลิฟต์นะครับ บอกให้เห็นไหมครับรางอ่ะมันจะมีมุมมุมหนึ่งใช่ไหมครับมุมเนี่ยให้มันมีเส้นใช่ไหมครับแล้วให้เราคลิกขวาอย่างนี้ ปึ๊บเข้าไปใส่เข้าไปสัก ก็ตาม ที่เราต้องการนะครับใส่เข้าไป ตามที่เราต้องการนะครับ วงจรอันนี้มีสิทธิ์เขาเรียกไงมีคุณสมบัติพิเศษนิดนึงนะครับถ้าสมมุตินะครับ มัน เขาเรียกไงถ้าสมมุติเนี่ยรางรถรางเนี่ยมันไม่พอใช่ป่ะที่มันจะแบบเก็บของได้หมดใช่ไหมครับปกติแล้วเวลาของเนี่ยอันนี้เป็นวงจรที่คิดขึ้นนะครับ มันอาจจะมีแห้วๆอะไรนิดนึงนะครับก็อย่าว่ากันนะเพราะมันคิดเองนะครับ คือถ้าเกิดสมมุติตรงเนี้ย รางรถไฟเนี่ยมันเต็มใช่ไหมคือของมันเต็มหมดใช่ไหมครับพอมันเต็มหมดมันก็ไม่สามารถมาเก็บได้ใช่ไหม Item มันก็ค้างอยู่ในรางใช่ไหมครับซึ่งถ้าเกิดสมมุติเนี่ยมันเวลามันเก็บของเนี่ยมันจะมีเสียงปิ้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 งใช่ไหมครับแล้วก็ไฟติดตลอดใช่ไหมฮะแต่เกิดสมมติไฟมันเกิดติดแล้วมันไม่มีเสียงปิ้งปิ้งปิ้งเนี่ยก็คือให้เรามาใส่รถเพิ่มทางด้านหลังนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า คลังไอ้ Minecraft Bit Chest ของเราเนี่ยมันเต็มนะครับ โอเคครับ เรามาต่อตรงนี้นะ คราวนี้พอเราวางตัวนี้เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมปึ๊บปึ๊บขึ้นมานิดนึงนะครับปึ๊บติดหัว โอเค พอมาตรงนี้เสร็จนะครับ เดี๋ยวโทษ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 ทุบรางก่อน ทุบราง ทุบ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  โอเค ม้วนนี่ไปหมดเลย วางนั่นด้วย hopper กดคลิกขวาที่รางแล้วก็วาง hopper ก่อนแล้วให้ hopper อยู่ข้างบนนะครับ แล้วค่อยวางรถนะครับ โทษทีครับ พอดีสับสนระหว่างไอ้เครื่อง อันเก่า เครื่องเก็บของ Unlimited อ่ะ พอดีสับสนกับไอ้เครื่องนั้นนะฮะ โอเค แล้วเราก็โอเควางรถไป แล้วเราก็โอเควางรถ วางรถ วางรถไป โอเคครับ พอมาตรง hopper ตรงนี้เสร็จนะครับ จริงๆแล้วเราก็ทำตามแบบไอ้ข้างๆเราก็ได้เลยนะครับ แต่ก็จะทำให้ดูนะครับ วาง chest ไปนะครับ 1 กล่องนะครับ 1 อันเท่านั้นนะครับ ถ้า 2 อันมันจะเกิดการชนนะครับ กดคลิกขวาก่อนนะครับ แล้วมันก็จะวาง chest ไปใช่ไหมฮะ <coughs> แล้วเราขึ้นมาด้านบนนะครับ เอา hopper มาอีก1อันนะครับ กดคลิกขวา เอ้ย กดปุ่ม shift นะครับ แล้วก็คลิกขวาด้านบนของหีบนะครับ hopper มันก็จะเสียบเข้าตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เอา hopper อีกอันหนึ่งนะครับ คลิกขวาที่ hopper ตัวนี้ทางด้านข้างนะครับ กด shift ได้นะครับ ปึ๊บ แล้วมันก็จะเสียบเข้าด้านนี้เช่นกันนะครับ เราขึ้นไปอีกหน่อย ตึมตึมนะครับ ทำไมถึงจะ บางคนอาจจะอยากรู้ว่าทำไมถึงต้องใช้ stone slab นะครับ เพื่อมันเป็นความระเบียบเรียบร้อยนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะใช้บล็อกอะไรก็ได้ ที่ว่าให้มัน ให้ตูดอ่ะมันเสียบเข้าไปที่ว่าตูดมันไม่เสียบลงนะครับ คือจริงๆอ่ะตูดจะเสียบไปด้านไหนก็ได้ซ้ายขวาตะวันออกตกอะไรก็ได้แต่อย่าให้เสียบลงนั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราอาจจะทำอย่างนี้ก็ได้เอาบล็อกอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็คลิก แล้วก็เอา hopper มาแล้วก็คลิกขวานะที่มันนะครับ คือพอตูดมันเสียบ โทษทีที่มุมมองมันลำบากนะ ตึบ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 นะครับ พอตูดมันเสียบเข้าด้านนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ใครอยากจะทุบไอ้ cobblestone ตรงนี้ออกก็ได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่คือบางครั้ง เอาดูดเข้าไป เอาเฮ้ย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  ลงมานี่ปึ๊บ โอเค โอเคนะ แต่คือถ้าเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนี่ย เราก็ใช้ cobblestone slab นะครับ มันจะได้แบบดูสวยงามนะครับ ต่อไปวางวงจรด้านหลัง ขอทุบไอ้ตรงนี้ออกก่อน เราต้องใช้ redstone repeater นะครับ แล้วก็ redstone comparator นะครับ repeat โอเค comparator มีแล้ว 1 อันผ่านครับ แล้ว repeater หายไปไหน repeater เองหายไปไหน ยืมหน่อยแล้วกัน เอาไม่ยืมแล้วกัน เดี๋ยวมา 1 2 1 โอเคครับ วิ่งไปสักครู่หนึ่งครับ หลังจากที่เราได้ redstone repeater มาแล้วนะครับ อยู่นี่ครับ เราก็มาทำกันต่อ แป๊บหนึ่งนะครับ คืออันเนี้ยมันอาจจะลำบากนิดนึง เพราะว่าแบบบางครั้งมันแบบวงจรเดี๋ยวมันก็สูงบ้างต่ำบ้างอะไรประมาณนี้ มันทำให้ลำบากนะครับ โอเค เอานี้มา เอาที่ใช้มานี่ อันนี้ไว้นี่ โอเค พักนั่นเข้าให้ ตัวนี้เราก็วางหลอดไฟนะครับ เว้ยไม่ใช่ ถูกละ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  จริงๆแล้วเราจะวางแค่อันเดียวก็ได้นะครับ แต่คือถ้าเห็นข้างในเห็นแบบมันจะแบบเขาเรียกไงวงจร2อันอ่ะ มันจะแบบประกบกันอะไรประมาณนี้นะ มันจะสวยงาม โอเคพอมาตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับ เอาเราอันนี้วางปึ๊บปึ๊บ ทุบออก ปึ๊บนะครับ ตรงนี้นะครับ เราให้วาง redstone comparator ไปนะ เพื่อตรวจสอบจำนวน Item นะครับ ใน hopper ตัวนี้นะ ว่ามันมี สิ่งที่เรา ต้องการเนี่ย ถึงจำนวนที่กำหนดหรือยัง ถ้าถึงจำนวนที่กำหนดแล้ว ให้ hopper ทางด้านล่างเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยด้านล่างเนี่ย ดูด Item ออกไปนะครับ โอเค วางไปนะครับ แล้วก็วาง redstone ไป 2 อันนะครับ ป้าบป้าบนะครับ จะวางกล่องเสียงเพื่อ entertainment ก็ได้นะฮะ ป้าบ แล้วก็ลงมาชั้นล่างนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงมันลำบากเงี้ยแหละป้าบ วาง1อันนะครับ เปิดไฟ redstone ทอดตรงนั้นนะครับ แล้วก็ redstone repeater ตรงนี้จะตรงนี้นะครับ ถ้าใครว่างจัด จะกระดกเล่นก็ได้นะครับ แต่ไม่ต้องกระดกนะครับ เพื่อให้มันทำงานได้เร็วนะครับ พอมาตรงนี้เสร็จแล้วไงครับ เอาเสร็จดีครับ จบแล้วแค่นี้แหละครับ1อัน ส่วนถ้าเกิดสมมุติเราต้องการที่จะโอเค อันแรกเนี่ยเราเก็บให้มันตรวจสอบบล็อกดิน ให้ดูดบล็อกดินใช่ไหมบล็อก dirt ใช่ไหมฮะ อันที่2ดูด cobblestone อันที่3จะให้เก็บพวก seed ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แล้วแต่ที่เราจะสร้างแต่เราก็ต้องสร้างมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เราจะยาวไปถึงไหนก็ไม่มีใครว่านะฮะ โอเค ตรงนี้เราก็ทุบออก อ๋อ โทษ เกือบเสร็จครับ เราต้องเอาแม่แบบมาก่อน ซึ่งแม่แบบเราเนี่ยจะต้องใช้ 23 อัน นะครับ แม่แบบเราจะต้องวางตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับ อันที่มันเสียบกับ stone slab นะครับ ให้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับ ให้ใช้ stone slab นะครับ เพื่อความง่ายในการสื่อสารนะครับ ให้เปิด hopper ที่มันเสียบ stone slab นะครับ สมมุติว่าอันนี้เราต้องการให้มันดูด cobblestone นะครับ วิธีการตั้งค่าที่ง่ายที่สุดนะครับ ง่ายที่สุดจริงๆนะครับ เอา cobblestone มาส่วนหนึ่งนะครับ คลิกขวาค้าง ฟัง อย่าเพิ่งนะ นี่ไม่ได้คลิกนะ คลิกขวาค้างนะครับ คลิกขวาค้าง นี่คลิกอยู่นะ แล้วก็ลากไป มันก็จะแจกคนละ1อันถูกต้องไหมครับ แล้วเราที่เหลือนั้นเราก็วางอันแรกไป แล้วมันก็จะดูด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 ออกตามจำนวนที่ว่ามันถึงเวลาเองนะครับ เดี๋ยวส่วน item ก็จะเริ่มมาอยู่ด้านล่างนะฮะ อันนี้แหละคือเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือเราตั้งฐานอันแรกเสร็จแล้ว ไฟมันก็จะติดเห็นไหมฮะ เปิดเสียงนิดนึง อ่ะโทษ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  อึ๊บ อันบนนะครับ อันบน ทำไมไฟมัน อันนี้ไม่รู้นะว่า item ค้าง มันค้าง1อันไม่เป็นไรฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะลองทดลองเอาของนะครับ ใส่ หีบตรงนี้ดูนะ เอาใส่บล็อกอะไร เอา cobblestone นะครับ ใส่เข้าไปสัก เท่านี้นะครับ โอเค ถูกดูขึ้นไปแล้ว แน่ โอเคครับ พอเราใส่เข้าไปตรงนู้นใช่ไหมครับ ลิฟต์มันก็ส่งขึ้นไปปุ๊บ แล้วมันก็ส่งมาตามท่อท่อท่อ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ เฮ้ย มันไม่ใช่นี่ เพราะมันเป็นบล็อกดินใช่ไหมครับ มันก็ไม่ดูด มันก็ส่งไปเรื่อยๆ พอมานี้ปุ๊บ เฮ้ย cobblestone นี่ เฮ้ย ใช่เลย ใช่เลย คือคนนี้เลย เฮ้ย ไม่ใช่ โอเคครับ จบครับ อันนี้นะครับ คือเครื่องคัดแยกนะครับ แล้วเราต้องการจะให้มันคัดแยกกี่อันนะครับ เราก็สร้างยาวไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นอันนี้เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ก่อนที่จะปิดนะครับ จบคลิปนะครับ แต่เนี้ยก็เอาให้มันเพลินๆไปเลยนะครับ สร้างยาวไปก่อน ยาวดีกว่าขาดนะครับ คืออันนี้เราก็ต้องใช้ความแบบมั่นใจในตัวเองนิดนึงนะครับ เราก็สร้างยาวไปนะครับ อันนี้ก็โอเค ใช้ item frame นะ เพื่อให้เรารู้ว่าโอเคมันคืออะไร อย่างเช่นอันนี้คือทรายเฉยๆนะครับ <laughs> ไม่ค่อยได้ขุดทรายนะครับ อันนี้ sandstone อันนี้ก็จะเป็นพวกไม้นะครับ หลากชนิดนะครับ มี4ชนิด ข้าวนะครับ บางครั้งเวลาเราปลูกข้าวเราก็จะได้ wheat ใช่ไหม มันก็เยอะ แล้วมันก็จะแถม seed มาอีก อะไรอะไรก็ไม่รู้เยอะนักหนา บางคน โอ้แร่ถ่าน มีเป็นรางอะแบบราง2ราง3รางอย่างงี้ใช่ไหม ถ้าเก็บมันก็ไม่ไหวใช่ไหมครับ คือในเวอร์ชัน 1.5.2 มันยังทำเป็นบล็อก coal ไม่ได้ block of coal coal of block นะ มันยังทำไม่ได้นะครับ แต่เวอร์ชัน 1.6.2 ก็เดี๋ยวคง อันนี้ก็อาจจะยังไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะฮะ อันนี้ขน ตืบตืบตืบที่ได้จากสัตว์ อันนี้มันฝรั่ง พืชผลการเกษตร ต้นไผ่ ต้นอ้อยนี่แหละ เนื้อวัว ทั้งสุกทั้งดิบ Gravel อันนี้ stone เฉยๆถ่าstone ที่ว่าเผาแล้วนะฮะ อันนี้แตงโม nether wart nether wart ไม่ใช่ nether wart ตอนแรกที่เจอปุ๊บไปอ่านเลย nether wart นะครับ ตามนี้นะครับปั๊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 บนะครับ ส่วนอันไหนที่ไม่มีนะครับ คือเราอาจจะสร้างไว้ก่อนก็ได้ ถ้าเกิดอันไหนที่ไม่มีนะครับ เราก็มีวิธีแก้ไข คือเราอาจจะสร้างไว้ก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะมีเหาะมีบันไดขึ้นไปด้านบนนะฮะ มีขึ้นไปด้านบนปุ๊บ รูปแบบมันจะเป็นแบบนี้นะครับ เรียงกันแบบสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมปักท็อตให้สว่างด้วยนะครับ มิฉะนั้นอาจจะโดนบางสิ่งบางอย่างงานเข้าได้นะครับ เห็นไหมครับ ไอตัวนี้ใช่ไหมเป็นตัวที่เอาไว้ดูด item ใช่ไหมครับ ว่าแบบเป็นแม่แบบว่างั้นเถอะเห็นไหมครับ18 18นี่ก็18เห็นไหมฮะ ถ้าไหนเรายังไม่ได้ใช้งานแล้วก็โอเค เราก็ไม่ต้องเอา hopper ไปเสียบไว้ใช่ไหมครับ พอยังไม่ได้ hopper ไปเสียบไว้ มันก็จะไล่ไปเรื่อยๆไล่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 พอไปถึงสุดตรงสุดซอยไปแล้วใช่ไหมฮะ อันนี้ให้ดูการทำงานนะครับที่ได้สร้างไว้นะครับ พอไปถึงสุดซอยปุ๊บ มันจนคือสุดซอยแล้วมันยังไม่มีใช่ไหมครับ มันก็จะ พามาที่นี่ พามาที่นี่ พามาลง พามาที่นี่ พามาที่นี่ ลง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  แล้วมันก็พามาที่นี่ครับ คือมันจะมีรถรางเวลามันส่งของเสร็จใช่ไหมครับ มันก็จะวิ่งลงมาที่นี่ ที่นี่ ที่วิ่งลงมาที่นี่เพื่อรับ item ที่ว่ามันผิดสำแดงคือมันไม่รู้จักนะครับ แล้วมันจะวิ่งกลับบ้านไปนะครับ มันก็จะเป็นวัฏจักรนี้เรื่อยๆนะฮะ แต่เกิดสมมุติมัน เราเกิดใส่เข้ามาประมาณนี้แล้วมันไม่รู้จักอะไรประมาณนี้ เราก็ค่อยมาเพิ่มภายหลังก็ได้ เพราะว่าเนี่ยเห็นปะมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเยอะอนาคตอาจจะมีบล็อกอะไรเพิ่ม item อะไรใหม่เพิ่มก็ไม่รู้เราก็สร้างเผื่อไว้ก่อนก็ได้นะฮะ โอเคนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ วิธีทำเครื่องคัดแยก item อัตโนมัตินะครับ ตอนนี้อันนี้สมบูรณ์เรียบร้อยนะครับทำขึ้นไปเรียบร้อยนะครับ หรือใครที่จะพิเรนนะครับลำบากยอมลำบากกับชีวิตนะครับ กระโดดนะครับ แล้วเอาของใส่ hopper นะครับ แล้วมันก็วิ่งไปตามท่อได้เหมือนกันนะครับ มันก็มาจ้าเอตรง โอเคนะครับ ตามนี้นะครับ มันก็วิ่งมาตามท่อแล้วมันก็มาถึงที่หมายเหมือนกันนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับความพิเรนของแต่ละบุคคลนะครับ โอเคนะ โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ